สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์บูลและอยู่ในเกมโมบาย e ลเจน n บงแบงวันนี้ผมจะมาสอนออกของตัวละครอย่าง o อ s ซิเดีหรือ o อ s i d i a n เป็นตัวละครนักยิงที่ค่อนข้างโหดมากในช่วงเลดเกมวันนี้ผมจะมาสอนออกของว่าจะออกของยังไงถึงจะสามารถสู้ฝ่ตรงข้ามได้ในช่วงกลางเกมและเลดเกมก็ยังโหดอยู่เอาล่ะนะครับไปกันเลยเริ่มจากชิ้นแรกของเราเป็น ดาบวายุดาบวายุนอกจากจะช่วยในการโจมตีเร็วแล้วยังสามารถเพิ่มเดเมจให้เราได้ในพาสีฟของวายุได้อีกด้วยถือว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีในชิ้นแรกต่อไปเราจะออกเป็นดูดเลือดหรือกงเล็บดูดเลือดเอาไว้ให้ออปซิเดียนดูดเลือดได้เพราะตัวละครออปซิเดียนต้องมีดูดเลือดเพราะว่าเลือดน้อยมากออปซิเดียนตัวละครที่เลือดน้อยมากต้องมีดูดเลือดช่วยและดูดเลือดมันยังไปคอมโบกับดาบชิ้นต่อไปนั่นก็คือดาบคีใหญ่หรือว่าคีดาบคีขวานคีดูขวานคีเพิ่มอัตราคีและความแรงคี และยังสามารถคอมโบกับกรงเล็บดูดเลือดได้อีกด้วยต่อไปเราจะออกเป็นไอเทมอย่างปืนยิงกายกันเพราะว่าออฟซิเดียนมีตัวละครที่บางมากถ้ายิงสู้ระยะประชิดสู้ไม่ค่อยได้ต้องอยู่นอกระยงาบ้างถึงจะสู้ได้และตอเลือดได้ต่อไปเราจะออกเป็นตัดเลือดกยายภาพกันตัวละครที่มีดูดเลือดหรือสามารถเพิ่มเลือดได้ในเกมค่อนข้างเยอะฉะนั้นเอาตัวอ,ออกเป็นตัดเลือดช่วยตัดเลือดนอกจากจะช่วยตัดเลือดแล้วยังมีความรุนกรงโจมตีอยู่ด้วยเล็กน้อย ส่วนอันสุดท้ายอันสุดท้ายจะออกเป็นอะไรก็ได้แต่ในนี้เราจะออกเป็นดาบเกาะเอาเป็นดาบเกาะป้องกันเดเมจป้องกันเวกตัวโปก๊กป้องกันโดนคอมโบชุดเดียวหายหรือถ้าใครไม่ออกใครจะออกเป็นนานสองวีก็ได้หรือว่าออกเป็นตายเกิดก็ได้ก็ช่วยได้เหมือนกัน ในส่วนของ MPM ทุกคนจะเอาแบบไหนก็ได้มันแล้วแต่คนชอบเลยจะเอาเป็นตีไวก็ได้เอาเป็นลดเงินก็ได้เอาเป็นเคลื่อนที่ไวก็ได้แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าต้องการให้ออฟซิเดียนโหดที่สุดต้องเอาเป็นตีเร็วหรือเป็นอะไรตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นก็ดีเหมือนกันในคลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหรือพูดไทยปวนเราบ้างเพราะว่าเป็นคลิปที่2ที่มาฝึกพูดไทยนะครับเอาละเราจะไปดูในเกมนะครับว่าถ้าออกของประมาณนี้จะโหดขนาดไหน I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it only. They call me obsessive. Oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even. Joey so ain't gonna lie, life's tough Try to get by, life's rough Try to do it right, it's not enough Even though you try, you still mess up But I'm still gonna fight for what I love Still gonna die for what I love Still gonna try, I won't give up Still gonna fight until I've won They say I'm way too obsessed And I've got nothing left And I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left And I'm not giving in I will when I won't stop till the end. No. Too late now, I remember you and me. And how careless we were. Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up.